ในแต่ละประเทศต่างก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจแตกต่างกันออกไป ซึ่งหากใครที่ชอบศึกษาข้อมูลในประเทศอื่นๆ จะพบว่ามันมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกมากมาย ไม่มีวันจบสิ้น วันนี้ hon hot จึงอยากพาทุกท่านไปชมความจริงที่น่าสนใจจากแต่ละประเทศ ที่สามารถนำไปอวดชาวโลกได้ค่ะ นามิเบียเป็นประเทศที่มีห้องแลบที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับเสือชีตาโดยเฉพาะ และยังเป็นสถานที่ถ่ายทำฉากที่โด่งดังจากเรื่องจอมจักรวาลค่ะ หนึ่งในภัตตาคารลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในฮ่องกงค่ะ ตองกาถือเป็นหนึ่งในประเทศที่เข้าสู่วันปีใหม่ก่อนประเทศอื่นๆในโลกค่ะ ตึกที่สูงที่สุดในบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาถูกออกแบบให้มีลักษณะเป็นเกลียวค่ะ เอกวาดอร์เป็นประเทศที่ส่งออกกล้วยมากที่สุดในโลกค่ะ มีร้านอาหารในเมียนมาที่เสนอส่วนลดให้กับลูกค้าตามความผอมของพวกเขา ยิ่งผอมมากยิ่งลดมากค่ะ หลังจากที่ประเทศบุรุนดีได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เพียงแค่เจ็ดคน พวกเขาก็ได้มาหนึ่งเหรียญทอง หลังจากนั้นประเทศของพวกเขาก็เป็นที่รู้จัก และกลายเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง จอร์จเจ้าป่าฮาหลุดโลกในปีต่อมาค่ะ กานาเป็นประเทศที่เป็นแหล่งผลิตทองคำที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาค่ะ คอสตาริกา มีความภาคภูมิใจที่ไม่จำเป็นต้องมีทหารปกป้องประเทศมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด หรือ เจ็ดสิบสาม ปีที่แล้ว หลังจากสงครามกลางเมืองยุติลงในปีนั้น และใช้ตำรวจคอยดูแลประชาชนเองค่ะ หนึ่งในกางเขนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในประเทศนอร์ทมาซิโดเนียค่ะ ในปี สองพันสิบเก้า โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี นักแสดงตลกได้ถูกเลือกให้เป็นประธานาธิบดีของยูเครนค่ะ ฮอนดูรัส เป็นหนึ่งในประเทศที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ โดยเฉพาะภูเขาที่มีมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศค่ะ ติมอร์ตะวันออก เป็นประเทศเดียวในเอเชียที่ตั้งอยู่ในซีกโลกใต้ทั้งหมดค่ะ เสาธงที่สูงที่สุดในโลกอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ Apple Store ลอยน้ำแห่งแรกของโลกอยู่ในประเทศสิงคโปร์ค่ะ บอตสวานาเป็นประเทศที่มีประชากรช้างมากที่สุดในโลก โดยมีจำนวนมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ตัวค่ะ บรูไนมีอนุสาวรีย์น้ำมัน หนึ่งพัน ล้านบาร์เรล ที่ถูกสร้างขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เนื่องจากเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่บรูไนสามารถผลิตน้ำมันได้สูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาร์เรลค่ะ ลูกฟุตบอล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกผลิตขึ้นบนโลกใบนี้ มาจากเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าซิอัลโกตในประเทศปากีสถานค่ะ ฝรั่งเศส คือประเทศที่มีผู้คนเดินทางไปท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก เฉลี่ยแล้วมากถึง แปดสิบเก้า ล้านคนต่อปีค่ะ หอบังคับการบินที่สูงที่สุดในโลก อยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยมีความสูง หนึ่งร้อยสามสิบหก เมตร สูงกว่าที่สุวรรณภูมิเพียงแค่ สี่ เมตรเท่านั้นค่ะ